Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000
I love you
หนึ่งแล้วค่ะ
ครับวอไอนี
วอไอนี
ฉันรักเธอครับ รักแอร์ครับ โอ้ยากเลย
ไม่รู้เอาตามความมั่นใจ
ซ้ายครับ
ซ้ายนะคะ โอเคถูกต้องค่ะรูปแรกถูกต้อง
เสียวตูดซ้ายเสียวตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
จะดูแลน้องให้ดีที่สุดนะครับ ก็ไหนก็เป็นคู่ชีวิตกันแล้วก็ตั้งใจจะดูแลน้องเขาให้ดีที่สุดครับ
Every hour has come to this. One step
ก็รักพี่แอร์ครับ
I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more.
One step closer. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000
ในชีวิตคู่นะคะมันเหมือนกับเป็นการเริ่มต้นก็จริงแต่ว่าเรื่องนี้มันจะยาวนานและก็ยาวไกลสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความมั่นคงและก็จิตใจที่ตั้งมั่นนะคะก็ต้องให้อภัยแล้วก็มีเมตตาต่อกันพี่เชื่อว่าชีวิตคู่ของทั้งสองเนี่ยก็จะไปด้วยดีทั้งคู่นะคะ
เอาเลยค่ะ <laughs> หนึ่งสองสามใช่ ใช่ ใช่โย ขอบคุณค่ะ
เธอคือทุกสิ่งในความจริงในความฝันคือทุกอย่างเหมือนใจต้องการเธอเป็นนิทานที่ฉันอ่าน
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ อยู่ด้วยแล้วก็สบายใจครับ เหมือนตรงไหนที่เขารู้ว่าเราไม่ชอบเนี่ยเขาก็ไม่ทำหรืออันไหนที่เราชอบเนี่ยเขาก็พยายามที่จะทำสิ่งที่เราชอบอะไรเงี้ยครับ ก็อยู่แล้วก็สบายใจครับก็นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ประทับใจในตัวเขาครับ
เคียงข้างกัน คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว
ค่ะก็คือแอร์ชอบในความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ความเป็นผู้นำของพี่เขาอะค่ะ
เธอ คือรักจริงฉันยอมทิ้งทุกอย่างเพียงเพื่อเธอในฟ้าให้มาเจอ ให้เธอคู่กับฉัน ให้เราได้เดินเคียงข้าง
แล้วนอกจากนี้ก็คือชอบที่พี่เขาเป็นคนรักครอบครัวค่ะ คือ ครอบครัวพี่เขาใหญ่มากเลยค่ะแล้วก็ทุกคนก็น่ารัก มากๆเลยค่ะ <laughs> ก็เห็นความสนิทสนมความสัมพันธ์ที่มีก็คือมีความแน่นแฟ้นมากอะค่ะก็เลยรู้สึกว่า คนที่รักครอบครัวก็เราก็น่าจะฝากชีวิตเอาไว้ได้ค่ะ
เพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจ
ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็แอร์แล้วก็พี่ตีนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
เดียวและเพียงเธอที่เฝ้ารอฉันจะขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว
ก็คืออยากจะขอบคุณพี่ตีอะค่ะที่เหมือนเข้ามาในชีวิตเราเพราะว่า เหมือนพี่เขาก็แนะนำสิ่งดีๆมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมนะคะ ค่ะแล้วก็นอกจากนี้ก็คืออยากจะบอกเขาว่า จะ ขี้งอนขี้นอยอะไรอย่างเงี้ยให้มันน้อยลงค่ะเพราะว่าขี้งอนแล้วก็ขี้น้อยมากเลยแล้ว <laughs> พี่เขาก็จะเหนื่อยในการง้อเรานิดนึง <laughs> ค่ะก็จะเป็น น้องเป็น <laughs> ที่น่ารักของพี่ตลอดไปค่ะ
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉัน
ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาในชีวิตนะครับ แล้วก็คงจะ บอกได้ว่า จะขอดูแลให้ดีที่สุดนะครับ
เป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอเพียงเธอที่รอฉันขอภาวนา อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด เกิดชาติไหนฉันมีเธอ มีเธอเพียง คนเดียว